สวัสดีครับ พบกับผมมาร์คนะครับที่ YouTube Channel ของ Landmark แล้วก็ Facebook Landmark เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอรับการแจ้งเตือน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้ผมอยู่กับอีกโครงการหนึ่งของทาง Landmark นะครับที่ชื่อว่า The Creek นะครับ The Creek เป็นที่ดินแบ่งแปลงขนาด 1 ไร่จนถึง 1 ไร่เศษนะครับพร้อมที่ดินงอกกว่า 1 ไร่ แต่ละแปลงเนี่ยจะอยู่ติดกับลำธารธรรมชาตินะครับแล้วก็มีโขดหินใหญ่โขดหินเนี้ยนะครับแล้วก็มีน้ำตกที่อยู่ด้านข้างของตัวแปลงนะครับ อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับเราอยู่ใกล้มากๆกับเขาใหญ่ และด้านหลังของผมก็คือสันติเขาใหญ่ปราจีนบุรีนะครับ นั่นหมายถึงว่าผมอยู่จุดสุดเขตของจังหวัดนครนายกเชื่อมต่อกับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูแปลงข้างในว่าโครงการ The Creek เป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมานะครับ หลายคนมีความฝันนะครับว่าอยากจะมีบ้านติดกับลำธารและก็ไม่ไกลจากภูเขานะครับ The Creek เป็นคำตอบที่คุณต้องการนะครับผม The Creek เป็นโครงการที่ดินแบ่งแปลงครับมีทั้งหมด 17 ไร่ มีเพียงแค่ 6 แปลงเท่านั้นนะครับ แปลงละ 1 ไร่เศษนะครับที่ติดกับลำธารธรรมชาติแบบนี้นะครับพร้อมน้ำตกขนาดเล็กที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังของผมนะฮะที่ดินงอกกว่า 200 ตารางวาจนถึงเกือบ 2 ไร่นะครับคงไม่มีที่ดินแปลงไหนนะครับที่ท่านซื้อ 1 ไร่และได้ที่ดินงอกมากกว่า 2 ไร่นะครับที่นี่ที่เดียวเลยครับบรรยากาศของที่ดินแปลงนี้ก็ดีมากๆด้วยนะครับมีความร่มรื่นและอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของทางจังหวัดนครนายกนะครับไม่ว่าจะเป็นเนินหอมคาเฟ่ที่อยู่ห่างจากเราเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับจุดขึ้นลงเขาใหญ่นะครับเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวเนินหอมนะครับอยู่ประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับเนินหอมคาเฟ่ 4 กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับดัสดารีสอร์ทก็อยู่ห่างจากเราเพียงแค่ 8 กิโลเท่านั้นนะครับจุดนี้เป็นจุดที่เชื่อมต่อกับจังหวัดนครนายกกับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับไฮไลท์พิเศษของที่ดินแปลงนี้ก็คือท่านไม่ต้องถมเลยนะครับเป็นที่เต็มและก็เป็นที่สูงสูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ประมาณ 40 กว่าเมตรด้วยเช่นกันนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจที่ดินนะครับที่จะปลูกบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศ มีที่งอกมากกว่า 200 ตารางวาจนถึง 1 ไร่เศษ และอยู่ติดกับลำธารธรรมชาติแบบนี้ น้ำตกแบบนี้และก็ใกล้กับเขาใหญ่ เดินทางสะดวกครับจากกรุงเทพเพียงแค่ 1 ชั่วโมงเศษ The Creek เป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อผมมาร์กนะครับผมที่เบอร์ 0951955693 ผมและทีมงานก็จะรอต้อนรับท่านอยู่ที่แปลง วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ